มันบอกให้ถูก
มึงอยากโดนทัวร์ลงเหรอ มึง
เอาสิ ปล่อยกู ปล่อยกู
มีเรื่องแล้ว
อะไร
มันบอกให้ถูก
มึงอยากโดนทัวร์ลงเหรอ มึงด่ากูเหรอ แล้วมึงพูดอะไรปากมึงอะ เนี่ย มึงว่าอะไร
บอกสุดหล่อ
ไม่ออกเสียงดิ ออกเสียง
สุดหล่อ
แล้วไป ยังอีก ด่ากูเหรอ
ไม่ได้ด่า
แล้วมึงพูดว่าอะไร เมื่อกี้มึงพูดอะไร ฮะ
ก็ อุ๊ย
พูดอะไร
กูไม่ใช่ลูกมึงเนี่ย ตี
พูดว่าอะไร
ตีกูเป็นลูกเลย
เมื่อกี้มึงพูดอะไร ออกเสียงดิ
หล่อดี ที่นัดไว้อะไรกูจำไม่ได้แล้ว
ไม่ออกเสียง ออกเสียง
หล่อดี โอ๊ย
ปากดี